เดินระวังระวังนะครับคุณท็อประวังขานะครับเชิญทางนี้เลยครับ ระวังนะครับระวังรถนะครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ครับ
เฮ้ยฝ่า มึงนี่ก็บริการดีเหมือนกันนี่หว่า เอ๊ะ รองเท้าสกปรกว่ะ ถ้าแบบเนี้ยกลับไปอ่ะเมียกูต้องว่าแน่เลย
เฮ้ยชัยมึงดูไอ้หมอนั่นดิ
เดี๋ยวผมเช็ดให้ครับผมเช็ดให้ครับ เรียบร้อยครับคุณท็อป
ดี ต้องแบบนี้สิวะ พรุ่งนี้ มึงอ่ะเข้าไปบริษัทกูไปเอาสัญญาซื้อสินค้าได้เลย
ครับครับ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณท็อปขอบคุณมากนะครับ
ไอ้ฟ้า
ครับครับ
วันนี้มึงทำให้กูสนุกมาก เอา
ขอบคุณนะครับคุณท็อป
สุชาติ ไป
ขอบคุณครับ
ช่างไม่มีศักดิ์ศรีซะเลยค่าทนขนาดเนี้ยยังจะทนรับเงินเข้ามาอีก
นั่นสิ หิวเงินจนหน้ามืดตามัว เสียชาติเกิดจริงๆ
ไปเถอะเราอย่าไปใกล้คนพวกนี้เลยเดี๋ยวติดเชื้อหน้าเงินมาด้วย
พี่ครับ ทำไม คุณก็จะมาดูถูกผมอีกคนเหรอ
พี่ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิด ผมอ่ะ ไม่ได้จะเข้ามาดูถูกพี่ผมว่าคนแบบพี่อ่ะน่านับถือมากกว่าเพราะในสังคมอ่ะมีแต่คนอยากได้เกียรติมีหน้ามีตา จะมีสักกี่คนกันที่ยอมทำแบบพี่อ่ะโดยไม่สนใจศักดิ์ศรีหรือว่าเกียรติ และว่าคำดูถูกของคนอื่น และยอมทำเพื่อครอบครัวได้ขนาดนี้อ่ะพี่น้ำเย็นๆสักแก้ว
ผมอะ ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอก ผมคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ขอแค่มีเงินอะ เลี้ยงครอบครัว ลูกเมียได้กินอิ่มนอนหลับสบาย ภรรยาผมโทรมา ฮัลโหลที่รักวันนี้ผมหาเงินได้เยอะเลย
เงินสำคัญหรือว่าร่างกายคุณสำคัญกว่า วันนี้วันหยุดอะทำไมคุณไม่อยู่บ้าน
ครับครับครับ ผมกำลังจะกลับแล้วครับผมซื้อข้าวผัดที่คุณชอบกินด้วยแค่นี้ก่อนนะ พี่ครับภรรยาผมตามแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
พี่ ชีวิตอะถึงมันจะหนักแค่ไหนอะแต่เราอะก็ห้ามยอมแพ้สู้ๆ
ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ